สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาต้มก๋วยจั๊บกันนะคะ เป็นก๋วยจั๊บญวนทุกคน ซื้อมาจากโลตัสนะ ร้านที่เราเคยไปกินประจำ ชอบมากเลยร้านนี้ วันนี้ซื้อมาต้มเอง เดี๋ยวจะทำให้ ให้วิธีทำให้ดูด้วย วันนี้ไม่ได้ ผักกับไอ้นี่หมูยอสองอย่างทุกคน ไม่มีหมูอะไร น้ำเดือดแล้วนะทุกคนค่ะ ก็จะใส่เส้นลงไปก่อนอันดับแรก นี่เลย ทุกคนเห็นไหมอ่ะ เห็นชัดไหม เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ชัดไหมโอเค ประมาณนี้ ข้างในก็จะมีเครื่องปรุงนะคะ มีหอมเจียว มีพริกป่น แล้วก็มีผง ผงน้ำซุป โอเค อันนี้น่าจะเป็นน้ำมันมั้งทุกคน ต้มห่อเดียวก่อน เดี๋ยวกินไม่หมด จากนั้นก็จะมาใส่ อ๋อ น้ำมันกระเทียมเจียว หอมอยู่ อันนี้เป็นหอมไว้ใส่ทีหลัง หอมเจียว หลังจากนั้นเราก็จะมาคนสักเล็กน้อย อันนี้มันเป็นเส้นสดนะทุกคน มันสุกง่ายอยู่แล้ว เส้นสด มีแบบเส้นแห้งด้วยนะ แต่ไม่ได้เอามาโชว์ อยู่ข้างหลัง จากนั้นเราก็จะมาใส่ผักเลยค่ะทุกคน ชอบกินคะน้า คะน้าฮ่องกง แล้วก็จะมีหมูยอ ใส่หมูยอลงไปเลย จุกๆ ไม่มีหมูเด้งนะทุกคนนะ ถ้า ถ้ามีหมูเด้งนะ จะเข้ากันมากเลย เป็นตาแซ่บโบเดี๋ยวรอให้สุกก่อน เขาให้พริกนี่มาเยอะมาก ตอนแรกเราว่าจะใส่สองห่อนะ แต่กลัวกินไม่หมด ห่อเดียวพอ ทุกคนได้อะไรทานข้าวเย็นกันบ้างเอ่ย วันนี้ได้อะไรทานข้าวเย็นกันคะ หลังจากที่รอน้ำเดือด โอเคค่ะทุกคนสุกแล้ว เรามาเริ่มปรุงกันได้เลยจ้า เราก็จะมาใส่นี่เลย หอมเจียวอันดับแรก ใส่ลงไปหมดเลย น่าทานไหม เราก็จะมีพริก ใส่พริกลงไปชอบรสจัดๆชอบแบบได้ใส่แบบนั้นเลยจ้า แล้วก็จะมี น้ำตาลใส่น้ำตาลลงไปสักชอบเปรี้ยวหวานนะทุกคนทุกคนชอบรสไหนกันบ้าง โอเค จากนั้นเราก็จะมาคนให้เข้ากัน อันนี้ยังไม่ได้ใส่มะนาวเลย กินข้าวหม้อไปเลยค่ะ น่าทานไหมคะทุกคนนี่ถ้าเครื่องครบนะมีซีฟู้ดใส่นะ ยิ่งน่าทาน อันนี้ตามมีตามเกิดไปก่อน ชิมหน่อยสิ อืม อร่อยนะ อร่อยเลยอะแทบจะไม่ได้ปรุงอะไรเลย ทุกคนค่ะแต่ว่ามันไม่เผ็ดเท่าไหร่ ใส่พริกให้หมดเลย สีแดงๆใจวาย มาค่ะมาทานด้วยกัน ลงมือ อร่อยมากร้อนๆเลย ยิ่งถ้ามีกากหมูด้วยจะอร่อยมาก เหนียวนุ่มมาก ร้อน